คุณรู้จักบันไดที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่า จากเรื่องเล่าปากต่อปากที่เล่ากันมานั้น เขาว่ากันว่าบันไดในสถานที่แห่งนี้ มีภูตผีวิญญาณซ่อนอยู่ ใครก็ตามที่เข้าไปในสถานที่แห่งนั้นและคิดจะเดินขึ้นไป ไม่ว่าคุณจะเดินขึ้นไปเป็นห้าสิบชั้นหรือหนึ่งร้อยชั้น คุณก็จะไม่มีวันได้พบกับทางออกหรือจุดหมายที่คุณกำลังจะไป ใช่ มันฟังดูน่ากลัวและน่าขนลุกใช่ไหมล่ะ แต่ผมขอบอกตามตรงเลยนะว่า ไม่กลัวน่าดูเลย
ขอ how to ได้ยินเสียงเกมตอนถอดหูฟังเลย <laughs> ก็ต้องเอาไมค์วางใกล้ปากเลยเนี่ยไมค์กับหูฟังอยู่ที่เดียวกันหรือว่าใส่หูฟังได้ แต่ก็ต้องขยับ
มึงมันไอ้ขี้กลัว
ใช่ เพราะมันคือกระไดแห่งผี ถ้าเกิดเราเล่นจบแล้วมันจะเป็นยังไงวะ โอ้โอ้ตัวนี้วิธีซ่อนแฮะ ฮ่าฮ่าโอเคปะปะขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยอาจจะได้เจอสมาย เอส ซี พี อะไรอย่างนั้นเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปจนกว่าจะไม่เจออะไร เอ้ยจนกว่าจะได้เจอผีเออ ตอนนี้ก็เล่นดิเกะรอแล้วกันไป โอ้ห้องเขียว ห้อง ลมสารควิด เออเออโอ้ยเลือดเลือดลดเลือดลดโอ้เดินแบบ ไม่มีทางหยุดเลยนะคุณผู้หญิง ว่าไงเจอขึ้นไปเรื่อยจะเจอผีก็ได้ <laughs> ไอ้นี่กลัวโอ้ ว้าว มันได้ต้องเดินลงโอ้กำแพงหลอกเออหลอกกูเออจ้าหลอกกูเออแบบเจอผีจะเอจ้าตัวเองแล้วรีบแอบ เลย แดง เจอผีจะเอแห่ อู้ศพห้องเดิมเอออู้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 ระวังนะระวัง โอเคเดินต่อไปเรื่อยๆโอเคอาจจะได้เจอของจริงแล้วอันนี้แต่โถงทางเดินยาวๆแบบนี้กูกลัวดิกูไม่โคตรกลัวเลยเลยโถงทางเดินยาวๆเนี่ยไม่เอานะ เราเดินมาถึงชั้นที่ยี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะโอเคเรายังไม่เจออะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวเลย เจอแต่หุ่นผีที่โดนสตาร์ฟทิ้งเอาไว้เนี่ยใช่ไหม เนี่ยมาโดนสตาร์ฟทิ้งเอาไว้เนี่ยนี่จะน่ากลัวเลยดู จริงมันควรไล่เรานะ อู้อู้อู้ อู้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 มาเล่นเราแล้วมาเล่นเราแล้ว เหี้ยนี่แผงฤทธิ์แล้ว โอ้ยเราลาผ่านเกี้ยว ลาผ่านเกี้ยว เจ็ดสี่สามศูนย์ปล่อยกูแล้วให้กูไป แกโย่ดิสนี่มันไม่น่ากลัวเลยใช่ไม่น่ากลัวเลย ก็ไปต่อดีวะแล้วมึงอยู่เฉยทำไมใช่ไม่น่ากลัวเลยกด spin ครับ spin ทาคลิปนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยขนาดแบบมองใกล้ๆจอนี่ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยจากไฟดับเนี่ยแล้วผีโผล่ใช่ไหมไฟต้องดับผีต้องโผล่ไม่ใช่ไม่ได้ผลกับเกมนี้ต่อไป มันจริงๆนะเดินไปเดินมาก็มีแต่อันเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาประมาณห้าสิบกว่าอันแล้วเออบันไดก็อันเดิมไฟดับก็มุกเดิมผีก็เดินที่อยู่แบบเดิมห้องแดงก็แบบเดิมสามประตูแบบนี้ก็แบบเดิมหันไปก็เจอบันไดเนี่ยเออเจออะไรเดิมๆแบบ จำคิดจำทำชิบหายหรือว่าเป็นเป็นลูปเวลาวะ อาจจะเป็นลูปที่ทำให้เรานั้นเกิดภาวะความเครียดสะสมในสมองก็ได้เออ เชี่ยเกมนี้แม่งทำลึกดีว่ะ ไม่ก็กูมโนขึ้นมาเองนี่แหละ มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยโดยคุณผู้หญิงออกเกมเนี่ยเหลือแต่กูคนเดียวที่ต้องเดิน ไปอย่างเพียบลำพังนะไม่มีกี่ชั้นไว้ในเกมเนี่ย โอ้ตอนนี้อยู่ที่ชั้นโอ้เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนแรกๆหายไปงั้นแปลว่าถึงชั้นห้าสิบแล้วต้องมีอะไรแน่นอนไป ไป Which way to ห้าสิบลุยเลยต้องมีอะไรที่ชั้นห้าสิบเร็ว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  ไปดับอย่างเงี้ยเออใช่ ไกลแล้วโอ้ผีตัวใหม่หวัดดีพี่กะเร็ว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 ห้าสิบเนี่ยเออโอ้ห้าสิบแล้วผีอยู่ที่เดิมเลย อะไรวะเนี่ยเออขอกอดหน่อย ว้าโอ้โห มันไม่มีอะไรเลยอะไรวะเนี่ยเกมอัดโดทำได้แค่นี้งู ถึงชั้นร้อยเท่านั้นแหละอาจจะรู้เรื่องก็ได้ เออ ชั้นที่หกสิบอ่าเออเมื่อถูกโจมตีจะสร้าง damage สามสิบ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อผู้โจมตี โอ้ยห้องแดงแล้วหวัดดีคุณผีคงกระดูก โผล่ไหม ไม่โผล่วะ แย่วะผิดหวังโอ้ห้องแดง เออสวัสดีคุณผีโครงกระดูกคิดถึงจังเลยขอกอดหน่อยเร็วเออมันไม่มีอะไรแล้วแน่ๆจะชั้นร้อยหนึ่งแล้วเนี่ย ทางออกมีไหมเออ ไม่มีกูออกเกมแล้วนะ หนึ่งร้อย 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 โอ้ย ไม่มีอะไรเลยถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด dislike กด subscribe นี้ที่แชร์นะสำหรับแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย
จบแล้วโว้ย